สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ครับ วันนี้อยู่กับผมเอกไดวิ่งนะครับ วันนี้เราจะพาพี่น้องไปลุยน้ำทะเลกันนะฮะ วันนี้ก็มากับทีมงานนะครับ เยอะแยะมากมายครับ นานๆได้เจอกันปีนึงหนึ่งครั้งนะฮะรวมตัวกัน วันนี้ก็พาพี่น้องมาจัด น้ำเค็มบ้างนะฮะ เจอแต่คลิปดำน้ำจืดนะ วันนี้ก็ มีคลิปดำน้ำทะเลนะ ใครที่ติดตามอยู่ใครที่อยากได้ เอ้ยใครที่อยากเห็นคลิปดำน้ำทะเลนะฮะ วันนี้จัดไปครับ อย่าลืม กดไลค์ให้กำลังใจกันพี่น้อง จัดไปครับ
มันใหญ่กว่านี้จังหน่อยนะประมาณนี้
พี่ดมครับ
เบาหวานครับเบาหวาน
บาวานทีมจากร้อยเอ็ดนะฮะ อ่ะ อันนี้อันครั้งแรกครับ
สวัสดีครับ
บ่าวต้อมครับ
โรคตับโรคไตสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่อาร์ตครับพี่ใหญ่ของเรา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่จักร ต้นเอสโซ แล้วก็อาจารย์นะครับอาจารย์
โรคตับโรคไตครับผมประมาณ ผม
อาจารย์พลอาจารย์
สวัสดี
อาจารย์พล
พล
ครับ
ครับอาจารย์พล
ฝากช่องด้วยนะครับผมช่องพันภูไทยพันภูทรนะครับ ทาง YouTube ครับผม
จัดไปครับ
ครับ
พอแล้วยังลื่นไหมเนี่ยเวลาขึ้น
ไปเลยไปเลยมาอีก
ให้มันค่าบักพอดีครับ
ลื่นนี่พี่
เอกเอกเอก
ให้มันค่าบักเดี๋ยวพอดี
เอกเอก เอก
พอแล้วครับ
พอ
ลอยแล้ว
ไปครับลุยครับพี่น้องยาวไปสองลำครับวันนี้ผมขับเรือพี่หนูเดี๋ยวพี่หนูขับเรืออีก นู่นไปนู่นแล้ว ลุย Let's go.
ก็มาถึงเป้าหมายที่เราจะดำนะนะหมายแรกนะฮะขับเรือมาประมาณ ชั่วโมงนึงนะฮะหนึ่งชั่วโมงก็ผมขับเรือลำนี้พี่หนูขับเรือลำนู้นนะฮะก็เราก็มากันแปดท่านนะฮะวันนี้ก็มากับไตหนูนะฮะไตหนูพามานะวันนี้ โอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปใต้น้ำพี่น้องอ่ะเดี๋ยวรีวิว ฉมวกก่อนนะ นี่ครับฉมวกใหม่ของเอกไดวิ่งนะฮะอันนี้ครับ ตัวนี้จะเป็นตัวท็อปของ พี่หนูเลยนะฮะตัวนี้
เอ็นเจนล่าสุด
อ่าใส่ยางแปซิฟิกสิบสี่มิลรูเล็กกับสิบหกมิลรูเล็กนะฮะดูใหม่ไม่ใหม่นะฮะดูครับ
ดอก
สติ๊กเกอร์ยังไม่ออกเลยนะฮะ ดอกของอะไรพาโทส
ซาเวมา
ตาวิมา
อ่าดอกของซาบิมานะฮะเฉพาะดอกก็
มัน
สองพันห้าร้อย บาทแล้วนะ
มันร้อย
ตัวนี้
ร้อยห้าสิบเซน
จัดไปครับตัวนี้ดูอันนี้นะครับคือปืนยิงปลาทะเลนะฮะตัวนี้
แต่มันเนี่ย
นาความยาวเท่าไหร่นะพี่หนู
ตัวนี้
เมตรสามสิบ
ร้อยยี่สิบห้า ร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบ
ความความยาวหนึ่งร้อยยี่สิบเซนอ่า
ฝังท่อ
ฝังท่อ เพิ่มความเบาน้ำหนักปลาลอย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 ไม่หนักนะฮะแล้วก็ไม่ใหญ่นะครับเรียวเรียวจับกระทับมือไกลนิ่มๆเดี๋ยววันนี้คอยดูผลงานมันครับ จัดไปครับ เจ้า ปลาสากน้อยพี่น้องเยอะมาก วันนี้ก็ขึ้นมานั่งพักบนเรือก่อนนะครับ เป็นไซนัสอีกแล้วเป็น ดำลงไป จึ๊บ จืดขึ้นเลยเลียหูไม่ได้พอเป็นไซนัสปุ๊บเนี่ยมันจะกืดเลยมัน เหมือนอากาศมันดูดแล้วก็จืดเซ่อไปสักพักนึงอ่ะแล้วก็เลือดออกมีเลือดออกเสลดนะครับ เดี๋ยวขึ้นมาพักก่อน ฝืนไปเดี๋ยวมันจะดำไม่ได้วันนี้เดี๋ยวมันจะอดสนุก <laughs> ก็ได้ปลาตัวเดียวครับยิงปลาตัวเดียวปึ๊ก นัดเดียวก็ได้ตัวหนึ่งเดี๋ยวดูผลงาน ปลา นี่นะครับปลาเขาเรียกปลาหูช้างนะอันนี้นึ่งโคตรอร่อยเลยนะครับเนื้อมันจะมันมากเลยตัวนี้ ใหญ่มาก ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ แจ๋ว อ่าตอนนี้เราก็ขึ้นมาพักกันอยู่บนเรือกันนะเรือเรือแต่ต้อมนะครับต้อมแลมโบนี่ยังไม่เคยเจอทะเลสักทีเลยไม่ไม่ขึ้นนะเห็นปลาเล็กปลาน้อยตื่นเต้นใหญ่นะ <laughs> วันนี้น้ำไม่ดีพี่น้อง
ถ้าน้ำใสตาเหลือกตา
เออวันนี้น้ำไม่ดีก็พอได้ปลามาทำปลาดิบกันอยู่นะฮะวันนี้เดี๋ยวเอ่อเซฟนะครับไม่ใช่เชฟนะเซฟ เซฟเชฟเขาจะจัดปลาดิบให้แบบลูกทุ่งลูกทุ่งนะฮะไม่ต้องเน้นสีสันสวยงามอะไรไม่ต้องไม่ต้องไปคำนึงถึงตัวนั้นนะ เราจะกินปลาดิบนะจัดไปครับพี่น้องวันนี้
เอาเอาเอาแบบพอกินได้
เขาเรียกปลาอะไรนะพี่อาร์ต ปลา
ไอ้ฮิว
ปลาหิวนะฮะอันนี้พี่หนูบอกกินดิบอร่อยนะฮะปลานี่
ดิน
ปลานี่นะครับเดี๋ยวเราจะ
ขาวขาวครับ
ทำ ปลาซาซิมินะกินกับวาซาบิกันนะครับวันนี้นะ
ว้าวปีคนคนยังว่าดำเลย
ก็นี่นะครับแล่อยู่นะครับ
ปลายากยากปืนผม
เอาวาซาบิมาด้วยอยู่ในกระเป๋ากองเนี่ยกองแดงๆวาซาบิกับซอส
พวกผิวคือบอกนี่ โอ้ย
ดำน้ำก็ปวดหัวอีก
น้ำมันขุ่นหรือเปล่าพี่ว้าด วาซาบิ โหดวะ
คุณนักน้ำ
นี่จากกินอย่างเงี้ยดี
ตัด
มันกำลังติดใส
น้ำก็ไล่ใส่
ตัดตัดสินใจเปลี่ยนแผนมาเอาปืนแปดสิบเลย
ทุ่งลูกทุ่งนะครับเราไม่ได้เน้นความสวยงามนะฮะเราเอาบรรยากาศนะครับพี่น้องอันนี้เราก็มีความสุขแล้วฮะถึงว่าเราไม่ได้ปลาเยอะแต่เราก็ได้ปลามากิน แค่นี้เราก็
สื่อคุโรโตะวะปลาห้อง
มันเป็น มันเป็นอะไรที่เราต้องการนะครับแบบนี้นะฮะ
วันนี้วันนี้ ธรรมชาติไม่เป็นใจ
อืม
ชาติลงโทษ
จัดปลา ซาซิมิไปก่อน
วันนี้มีอาร์ตมาด้วย
พี่อาร์ตลมแรงพี่อาร์ตน้ำขุ่นนะ
อาร์ตน้ำขุน อาร์ตอาร์ตไซโคลน
พี่นุหันดู
เรือยังแทบจะเข้าไปเอาไม่ได้ครับต้นไม้ล้มขวาง
เอาแบบนี้เลย จัดไปครับ
เก่งเก่งบ่เก่งขักขักว่าขักก็จน
โอ้ เรือก็ซัดขึ้นขึ้นขึ้นเดี๋ยวนั่งต้อง control ดีๆนะฮะเดี๋ยวจะล้ม โอ้ แซ่บคือเก่าไม่ยัง
ขึ้นดัง ขึ้นดังเข้าไปเข้าไป
แก้ว
ใช้ปืนแปดสิบยิงเนี่ย ปืนแปดสิบ ปืนสั้นยางเส้นเดียว
ถึงมันไม่มีวัตถุดิบครบนะครับแต่มันรสชาติ
นี่หวานหวานมากเลย
เป็นร้อย
มามามา
บอกแล้วมีนู่น
น นี่นะบรรยากาศพี่น้อง
สิบกว่าเมตร
เป็นไงแม่อะไรก็ใส่หัวนึงนึง
ไม่ดำลึกหรอกอยู่ผิวน้ำ
จมูกครับ
อยู่น้ำสามสี่เมตร
เออ
มองผิวน้ำได้เลยมา
เนี่ยกินปลาดิบกันนะนี่อะไรของแท้ครับพี่น้องสดกว่านี้ก็ไปกินในน้ำแล้วครับ รับเข้าไปเป็นไงครับ
สุดยอดครับ แซ่บมากขึ้นดังขึ้น
เอาแม่ไอ้จัก ไปลองมึงเนี่ย เออมาแล้วต้องร้องดิ
ยิบหอยแม่มาพากินเนาะ
เออให้พ่อแม่บนท่ากินก็ลองกินมึงเนี่ยจะได้ไปเล่าให้พ่อให้แม่ฟัง นี่นะครับ
ยอดสุดยอด
เนื้อมันสุดยอดเลยปลาเนี่ย
อืม
หวานเนาะ
เนื้อมันนุ่มแล้วมันหวาน
เอา
แล้วนั่นแล้วบอก
เอา
เอาได้ใส่อีกนะ
เค็มไปไหมผมว่ามันเค็มแล้วนะ
ก้อยที่แซ่บบ่ผมว่า
มันเค็มเหรอ
อืม แต่เรากินข้าวกินปลากินปลาดิบอะไรแล้วก็นั่งอยู่บนเรือรอเล่นดำเล่นๆแถวนี้ครับเดี๋ยวรอให้
มันมีอยู่
แต่ว่าล่างมันหนึ่งนี่เริ่มใสไหม
บ่ายๆดูว่า น้ำมันจะใสหรือเปล่าเพราะว่า
มันกำลังจะใส่
ช่วงนี้น้ำมันไม่ใสเลยเดี๋ยวพี่หนูบอกว่าช่วงบ่ายๆเดี๋ยวรอดูช่วงบ่ายช่วงเย็นเพราะว่าน้ำมันน่าจะเริ่มดีขึ้นนะฮะ
กำลังจะใส
ว่ามีโอกาสลุ้นปลาใหญ่ดูแล้วก็คอยติดตามรับชมคอยลุ้นให้กำลังใจกันพี่น้องช่วงนี้ก็เอาบรรยากาศในการกินปลาดิบ แบบลูกทุ่งลูกทุ่งนะที่บนเรือกลางทะเลเลยนะฮะ
แห้งเหรอวะ
จัดไปครับ เออ พวกคนเราก็มาหลบกันอยู่ในร่มนี้นะฮะ
ปลาพวกเขาเนี่ย
กินข้าวกินปลาก็ ผลงานปลาก็ได้แต่ปลาเล็กปลาน้อยนะพอได้ทำปลาดิบกินนะครับอ่าเรือลำนี้ก็ขอบคุณพี่เอกมากนะครับ
ห้องแค่สอง
ที่นำหนุนเรือให้เอกไดวิ่งและทีมงานมา ตกปลานะครับมิตรภาพดีๆแบบนี้หาบ่ได้อีกแล้วครับสวัสดีครับพี่น้อง
เย้สบายดี
ต่างกันไป โอ้ยิงปลาใหญ่ได้โดนปลาน้อยโอ้ยหยุดไหล เจ้า ตอนนี้ก็เวลาห้าโมงครึ่งนะจะถึงหกโมงแล้วนะครับ เหนื่อยมากวันนี้ มาดูผลงานกันครับ นี่นะฮะจานดมนะฮะ ปลาเก๋าเก๋าไม่เก๋าอ่ะ
อ่าเบาหวานเบาหวานทีม
ดมเบาหวานอินดมนะฮะเบาหวานทีมนะส่งเข้าประกวดจากร้อยเอ็ดนะครับ <laughs> เมืองร้อยเกินนะครับ โอ้ดู
หนีบมือ
หน้ากากกับปากมัน โอ้ตัวนี้น่าจะ จักโลอุ้มเมื่อกี้เนี่ย
สามสามโล
น่าจะประมาณสี่โลเนาะสามสี่โลนี่แหละ โอ
นี่นี่นี่ทีเด็ดทีเด็ด
้ปากมัน ทีเด็ดปลาแหลมทุ่งครับ
อ่า ปลาแหลมทงใหญ่
โอ้ของจันดมของจันดม รับไปหนึ่งพวงนะฮะ <laughs> นี่ครับผลงานของเอกไดวิ่งนะครับตัวไม่ใหญ่ครับแต่ก็
เยอะ
พอได้กลับบ้านครับพอได้ไปฝากคนในบ้านครับพี่น้อง จัดไป โอเคตอนนี้ก็ขับเรือกลับบ้านนะครับเดี๋ยวรอ เดี๋ยวไปดูผลงานบนฝั่งแล้วกันเดี๋ยวขับเรือก่อนพี่น้องจัดไปครับรอดไปเลยนู่นนะตามคนกันไปนู่นแหละ ตอนนี้เราก็ขึ้นมาบนฝั่งเรียบร้อยนะครับโชคดีมากเลยที่เราไม่เจอฝนอยู่กลางทะเลนะพี่น้อง เราเรือขึ้นมา เก็บไว้เรียบร้อยนะแล้วก็ฝนตกหนักมากครับ ดู ดูบ่าวต้อมครับ อาบน้ำอยู่กลางสายฝนครับพี่น้อง สุดยอดนี่เลยเจ้านี่ อ่ามาดูผลงานกันพี่น้องนะนี่นะครับ อันนี้หนึ่งถังนะครับพอจะได้ปลาเก๋าปลา ปลาปลาเล็กปลาน้อยนะครับรอบนี้เพราะว่าสภาพอากาศไม่เป็นใจนะก็พอได้ปลากลับบ้านอยู่ปลาเก๋าสองตัว
เก๋าหลายตัว
เออก็พอได้อยู่ หนึ่งถังแล้วก็อีกถังหนึ่ง นู่น มีอะไรออกอ่ะ นี่นะครับอีกถังนี้ก็ ปลาเล็กปลาน้อยครับ
เอออะไรปะ
โอเคนะครับคลิปนี้ก็ลากันด้วยสายฝนชุ่มฉ่ำนี่แหละพี่น้องเดี๋ยวเจอกันใหม่ นานๆได้มาเจอกันแค่นี้ก็มีความสุขแล้วครับปลาไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเอามิตรภาพไปก่อนเอาเดี๋ยวเจอกันใหม่สวัสดีครับ คลิปนี้สภาพอากาศไม่เป็นใจครับแต่ก็ยังโชคดีนะที่เราไม่เจอฝนอยู่กลางทะเลนะฮะดูฝนตกครับอย่างหนักเลยพี่น้องเอ้ย ไปกลับบ้านกันครับ